มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มเปิดตัวบุคคลสำคัญ จากกรณีการตกเรือของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ต่อมานะคะวันที่ สี่ มีนาคม คุณแม่ของนางเอกสาวแตงโมนิดา ได้มาออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ พร้อมกับเผยว่าตอนนี้ตนเองได้เป็นผู้จัดการมรดกของลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ให้อภัยปอดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ แล้วก็โรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าปอเองได้มาบอกว่าจะชดใช้ให้ตามที่เรียกร้อง ซึ่งตนเองเรียกร้องไปเบื้องต้น สามสิบ ล้านบาท จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายในโลกออนไลน์ค่ะ ต่อมานะคะทางด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มทนายความชื่อดังผู้ก่อตั้งมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์อยู่หลายครั้ง ซึ่งทนายนะคะยืนยันว่าที่ทำไปนั้นเพื่อต้องการทำให้น้องแตงโมคนเดียวไม่ได้ทำให้ใครอื่นเลยค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้ทางด้านทนายตั้มก็ได้มีการโพสต์ในเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเปิดตัวบุคคลสำคัญที่ถูกจับตามองนั่นก็คือพี่ชายของคุณแตงโมนะคะซึ่งจะเป็นคนที่สามารถทำให้คดีนี้เดินหน้าต่อไปได้ซึ่งพี่ชายได้กล่าวว่าผมไม่สนใจเรื่องของเงินผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ